หน่วยของเล่นของใช้ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนวัดมะทาย สุ่มวิทยาฝ่ายราษฎร์ สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นอนุบาล 3 ทุกๆ คนเลยนะคะ มาพบกับคุณครูตองอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องหน่วยของเล่นของใช้นะคะ คุณครูตองมีเพลงพร้อมทำท่าประกอบเพลงเล่นกันดีๆมาฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมทำท่าประกอบเพลงเล่นกันดีๆ พร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมทำท่าประกอบกันนะคะ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเรื่องของเล่นของใช้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องแยกประเภทของเล่นและของใช้ออกจากกันก่อนนะคะ อย่างเช่นด้านบนเลยค่ะ ทั้งหมดก็คือของเล่นนะคะ ซึ่งทำมาจากผ้า ไม้และพลาสติก ของเล่นทุกชนิดนะคะ มีอันตราย ถ้าเราเล่นไม่ถูกวิธีนะคะมิฉะนั้นเราต้องเล่นให้ถูกวิธี แล้วการเล่นของเล่นที่ถูกวิธี จะต้องเล่นแบบไหนคะเด็กๆ ช่วยคุณครูคิดหน่อยสิ ของเล่นถ้าเราจะให้เล่นที่ถูกวิธีนะคะ 1. ของเล่นไม้ที่เป็นบล็อกไม้หรือบล็อกพลาสติก เด็กๆก็เอามานั่งต่อนะคะ ไม่เอามาเขวี้ยงใส่กันค่ะนะคะ ถ้าเราเอาบล็อกไม้หรือบล็อกพลาสติกมาเขวี้ยงใส่กันนะคะ ถ้าโดนศีรษะอาจจะแตกได้ อ้าว แล้วของเล่นที่ทำมาจากผ้า มันมีอันตรายยังไงนะ เด็กๆช่วยครูคิดหน่อยสิคะ ของเล่นที่ทำมาจากผ้าก็มีอันตรายเหมือนกันค่ะ ถ้าเด็กๆเอามาใส่ปาก เราอาจจะติดเชื้อโรคจากของเล่นได้ ผ้านะคะ ถ้าไม่หมั่นทำความสะอาด อาจจะติดเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียได้ พอเราเอาไปใส่ปาก อาจจะทำให้เราท้องเสียไม่สบาย หรือเป็นไข้ได้ค่ะ มิฉะนั้นของเล่นทุกชนิดนะคะ เด็กๆจะต้องเล่นที่ถูกวิธีค่ะ คุณครูบอกไปอีกหนึ่งอย่าง ของเล่นที่เป็นพลาสติก ชิ้นเล็กๆน้อยๆก็มีอันตรายนะคะ เฟี้ยงใส่เพื่อน เพื่อนอาจจะไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ถ้าเด็กๆเอาไปใส่ปาก ถ้ามันไปติดหลอดลมหรือติดคอ อาจจะทำให้เด็กๆเสียชีวิตได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นของใช้นะคะเด็กๆ ของใช้มีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ของใช้ เช่น กระเป๋า กระติกน้ำ ดินสอ สี ยางลบ ไม้บรรทัด มีด กรรไกร หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ ของใช้ที่เป็นอันตรายก็คือมีด กรรไกร และของใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ สิ่งของพวกนี้เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ใช้โดยที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่ไม่ได้ มิฉะนั้นของพวกนี้ถ้าเด็กๆจะต้องนำมาใช้ จะต้องมีผู้ปกครองอยู่เท่านั้นค่ะ การบำรุงรักษาของใช้นะคะเด็กๆ เด็กๆใช้แล้วต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ของใช้บางอย่างต้องล้างทำความสะอาดแล้วค่อยเก็บนะคะเด็กๆ จะเป็นการบำรุงรักษาของใช้ของเราให้ใช้ได้นานๆนะคะ ไม่เสียหายและไม่พังง่ายค่ะ ทั้งหมดนะคะก็คือของเล่นของใช้ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ค่ะ และสัปดาห์หน้าจะเป็นหน่วยอะไรนั้น เด็กๆต้องคอยติดตามคลิปต่อไปของคุณครูตองนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย